สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินสวยคลอง4นะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่คลอง4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ตามโฉนด 200 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 1,300,000 บาท เป็นที่นานะคะ ถมไม่ลึก กว้างติดถนน 27 คูณ 29 เมตรนะคะ ถนนกว้าง 8 เมตร ตรงข้ามเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ ตรงนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีมลภาวะเป็นพิษนะคะ เลี้ยวเข้าจากซอยขาวแดงเพียง800 เมตรค่ะ วางมัดจำ 20,000 และนัดโอนได้เลยนะคะ น้ำไฟห่าง 150 เมตร มีเพื่อนบ้านค่ะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 19 กิโลเมตรนะคะ จากตลาดไอยราจากตลาดไทยเพียง 8 กิโลเมตร และห่างจากตลาดนวนครโรงเกลือ 6 กิโลเมตรค่ะ จากพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาศาสตร์ 10 กิโลเมตรนะคะ จากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ 8 กิโลเมตรค่ะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดชมได้เลยค่ะ หรือโทรสอบถามนะคะ เบอร์ 0910096124 สานะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆทำเลดีทั่วประเทศค่ะ เรามีที่ดินติดแม่น้ำหลายแปลงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ